สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูหนิงนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้ครูหนิงก็จะมาสอนเรื่องการเขียนตัวเลข Hindu Arabic ตัวเลขไทยและตัวหนังสือค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกับจำนวนนับและตัวเลขก่อนค่ะจำนวนนับจะใช้บอกจำนวนของสิ่งต่างๆนะคะ สามารถเขียนแทนด้วยตัวเลข Hindu Arabic ตัวเลขไทย และตัวหนังสือตามคำอ่านของจำนวนนั้นๆค่ะ ส่วนตัวเลขจะเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้เขียนแทนจำนวนการอ่านและการเขียนแสดงจำนวนค่ะ เรามาฝึกเขียนตัวเลข Hindu Arabic ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้เลยค่ะ จากช่องภาพในตารางจะไม่มีภาพใดๆเลย ซึ่งแสดงจำนวนเป็นศูนย์ภาพ ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนศูนย์ได้ดังนี้ค่ะ 0 ตัวเลข Hindu Arabic 0 ตัวเลขไทย และคำว่าศูนย์ในช่องตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอศาลา สระอู นอหนู ยอยักษ์กลัน อ่านว่าศูนย์ค่ะ จากช่องภาพในตารางนะคะ จะมีภาพของข้าวโพดอยู่หนึ่งภาพด้วยกันนะคะ ซึ่งเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 1 ได้ดังนี้ค่ะ 1 ตัวเลข Hindu Arabic 1 ตัวเลขไทย และคำว่า 1 ในช่องตัวหนังสือเราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ หอหีบ นอหนู สระอึ งองู ไม้เอก อ่านว่า 1 ค่ะ จากช่องภาพในตาราง จะมีภาพแตงโมซึ่งแสดงจำนวนเป็น 2 ภาพ ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 2 ได้ดังนี้ค่ะ 2 ตัวเลข Hindu Arabic 2 ตัวเลขไทย และคำว่า 2 ในช่องตัวหนังสือเราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอเสือ ออ่าง งองู อ่านว่า 2 ค่ะ จากช่องภาพในตารางมีภาพผักกาด ซึ่งแสดงจำนวนเป็น 3 ภาพ ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 3 ได้ดังนี้ค่ะ 3 ตัวเลข Hindu Arabic 3 ตัวเลขไทย และคำว่า 3 ในช่องตัวหนังสือเราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอเสือ สระอา มอม้า อ่านว่า 3 ค่ะ จากช่องภาพในตาราง มีภาพมะเขือเทศ ซึ่งแสดงจำนวนเป็น 4 ภาพ ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 4 ได้ดังนี้ค่ะ 4 ตัวเลข Hindu Arabic 4 ตัวเลขไทย และคำว่า 4 ในช่องตัวหนังสือเราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอเสือ สระอี ไม้เอก อ่านว่า 4 ค่ะ จากช่องภาพในตาราง มีภาพแครอทซึ่งแสดงจำนวนเป็น 5 ภาพ ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 5 ได้ดังนี้ค่ะ 5 ตัวเลข Hindu Arabic 5 ตัวเลขไทย และคำว่า 5 ในช่องตัวหนังสือเราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ หอหีบ สระอา ไม้โท อ่านว่า 5 ค่ะ จากช่องภาพในตารางจะมีภาพมะเขือซึ่งแสดงจำนวนเป็น 6 ภาพ ซึ่งเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 6 ได้ดังนี้ค่ะ 6 ตัวเลข Hindu Arabic 6 ตัวเลขไทย และคำว่า 6 ในช่องตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ หอหีบ กอไก่ อ่านว่า 6 ค่ะ จากช่องภาพในตาราง มีภาพบวบ ซึ่งแสดงจำนวนเป็น 7 ภาพ ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 7 ได้ดังนี้ค่ะ 7 ตัวเลข Hindu Arabic 7 ตัวเลขไทย และคำว่า 7 ในช่องตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สระเอ จอจาน ไม้ไต่คู้ ดอเด็ก อ่านว่า 7 ค่ะ จากช่องภาพในตาราง มีภาพฟักทอง ซึ่งแสดงจำนวนเป็น 8 ภาพ ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 8 ได้ดังนี้ค่ะ 8 ตัวเลข Hindu Arabic 8 ตัวเลขไทย และคำว่า 8 ในช่องตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สระแอ ปอปา ดอเด็ก อ่านว่า 8 ค่ะ จากช่องภาพในตาราง มีภาพเห็ดทั้งหมดกี่ภาพคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มีภาพเห็ดทั้งหมด 9 ภาพค่ะ ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 9 ได้ดังนี้ค่ะ 9 ตัวเลข Hindu Arabic 9 ตัวเลขไทย และคำว่า 9 ในช่องตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สระเอา กอไก่ ไม้โท อ่านว่า 9 ค่ะ จากช่องภาพในตารางจะมีภาพหน่อไม้ ซึ่งแสดงจำนวนเป็น 10 ภาพ ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 10 ได้ดังนี้ค่ะ 10 ตัวเลข Hindu Arabic 10 ตัวเลขไทย และคำว่า 10 ในช่องตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอเสือ สระอิ บอใบไม้ อ่านว่า 10 ค่ะ จากช่องภาพในตารางนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า มีแผ่นตาราง 10 อยู่ 1 10 นะคะ และมีแผ่นตารางหน่วยอยู่ 1 หน่วยค่ะ ซึ่งเมื่อนำมารวมกันแล้ว จะแสดงจำนวนเป็น 11 ค่ะ ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 11 ได้ดังนี้ค่ะ 11 ตัวเลข Hindu Arabic 11 ตัวเลขไทย และคำว่า 11 ในช่องตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอเสือ สระอิ บอใบไม้ สระเอ ออ่าง ไม้ไต่คู้ ดอเด็ก อ่านว่า 11 ค่ะ จากช่องภาพในตารางนะคะ จะมีภาพแผ่นตาราง 10 อยู่ 1 10 ค่ะ และแผ่นตารางหน่วยอยู่ 2 หน่วยนะคะ ซึ่งนำมารวมกันจะแสดงจำนวนเป็น 12 ค่ะ ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 12 ได้ดังนี้ค่ะ 12 ตัวเลข Hindu Arabic 12 ตัวเลขไทย และคำว่า 12 ในช่องตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอเสือ สระอิ บอใบไม้ สอเสือ ออ่าง งองู อ่านว่า 12 ค่ะ จากช่องภาพในตาราง มีภาพแผ่นตาราง 10 อยู่ 1 10 ค่ะ และแผ่นตารางหน่วยอยู่ 3 หน่วยค่ะ ซึ่งแสดงจำนวนเป็น 13 ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 13 ได้ดังนี้ค่ะ 13 ตัวเลข Hindu Arabic 13 ตัวเลขไทย และคำว่า 13 ในช่องตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอเสือ สระอิ บอใบไม้ สอเสือ สระอา มอม้า อ่านว่า 13 ค่ะ จากช่องภาพในตารางมีภาพแผ่นตาราง10อยู่1 10ค่ะ และแผ่นตารางหน่วยอยู่4หน่วยนะคะ ซึ่งแสดงจำนวนเป็น 14 ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 14 ได้ดังนี้ค่ะ 14 ตัวเลข Hindu Arabic 14 ตัวเลขไทย และคำว่า 14 ในช่องตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอเสือ สระอิ บอใบไม้ สอเสือ สระอี ไม้เอก อ่านว่า 14 ค่ะ จากช่องภาพในตารางนะคะ จะมีภาพแสดงมัดไม้อยู่ 1 มัด ซึ่ง 1 มัดจะมีค่าเท่ากับ 10 ค่ะ และมัดไม้ที่ไม่ครบ 10 นะคะ อยู่อีก 5 ไม้ค่ะ ซึ่งจะแสดงจำนวนเป็น 15 ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 15 ได้ดังนี้ค่ะ 15 ตัวเลข Hindu Arabic 15 ตัวเลขไทย และคำว่า 15 ในช่องตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอเสือ สระอิ บอใบไม้ หอหีบ สระอา ไม้โท อ่านว่า 15 ค่ะ จากช่องภาพในตารางจะมีภาพแสดงมัดไม้อยู่ 1 มัดนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ1 10ค่ะ และมัดไม้ที่ไม่ครบ 10 อยู่อีก 6 ไม้นะคะ ซึ่งแสดงจำนวนเป็น 16 ค่ะ ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 16 ได้ดังนี้ค่ะ 16 ตัวเลข Hindu Arabic 16 ตัวเลขไทย และคำว่า 16 ในช่องตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอเสือ สระอิ บอใบไม้ หอหีบ กอไก่ อ่านว่า 16 ค่ะ จากช่องภาพในตารางจะมีภาพแสดงมัดไม้อยู่ 1 มัดค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ1 10และมัดไม้ที่ไม่ครบ 10 อยู่อีก 7 ไม้ค่ะ ซึ่งแสดงจำนวนเป็น 17 ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 17 ได้ดังนี้ค่ะ 17 ตัวเลข Hindu Arabic 17 ตัวเลขไทย และคำว่า 17 ในช่องตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอเสือ สระอิ บอใบไม้ สระเอ จอจาน ไม้ไต่คู ดอเด็ก อ่านว่า 17 ค่ะ จากช่องภาพในตารางจะมีภาพแสดงมัดไม้อยู่ 1 มัดค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1 สิบ และมีมัดไม้ที่ไม่ครบ 10 อยู่อีก 8 ไม้ค่ะ ซึ่งแสดงจำนวนเป็น 18 ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 18 ได้ดังนี้ค่ะ 18 ตัวเลข Hindu Arabic 18 ตัวเลขไทย และคำว่า 18 ในช่องตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอเสือ สระอิ บอใบไม้ สระแอ ปอปา ดอเด็ก อ่านว่า 18 ค่ะ จากช่องภาพในตารางจะมีภาพแสดงมัดไม้อยู่ 1 มัด ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1 สิบค่ะ และมัดไม้ที่ไม่ครบ 10 อยู่อีก 9 ไม้ ซึ่งแสดงจำนวนเป็น 19 ค่ะ ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 19 ได้ดังนี้ค่ะ 19 ตัวเลข Hindu Arabic 19 ตัวเลขไทย และคำว่า 19 ในตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอเสือ สระอิ บอใบไม้ สระเอา กอไก่ ไม้โท อ่านว่า 19 ค่ะ จากช่องภาพในตาราง จะมีภาพฟักทอง ซึ่งแสดงจำนวนเป็น 20 ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 20 ได้ดังนี้ค่ะ 20 ตัวเลข Hindu Arabic 20 ตัวเลขไทย และคำว่า 20 ในช่องตัวหนังสือ เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ ยอยักษ์ สระอี ไม้เอก สอเสือ สระอิ บอใบไม้ อ่านว่า 20 ค่ะ ต่อไปนักเรียนลองนับดูสิคะว่า มีแผ่นตาราง 10 และแผ่นตารางหน่วยรวมกันแสดงเป็นจำนวนเท่าไหร่คะ ถูกต้องแล้วค่ะ มีแผ่นตาราง 10 อยู่ 2 สิบ หรือเท่ากับ 20 ค่ะ และมีแผ่นตารางหน่วยอยู่ 5 หน่วย หรือเท่ากับ 5 ค่ะ ซึ่งแสดงจำนวนเป็น 25 ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลข Hindu Arabic ได้ดังนี้ค่ะ ตัวเลขไทย และเราสามารถเขียนคำว่า 25 ได้ดังนี้ค่ะ ยอยักษ์ สระอี ไม้เอก สอเสือ สระอิ บอใบไม้ หอหีบ สระอา ไม้โท อ่านว่า 25 ค่ะ นักเรียนลองนับดูสิคะว่า มีแผ่นตาราง10และแผ่นตารางหน่วย รวมกันแสดงเป็นจำนวนเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ จากภาพแสดงแผ่นตาราง10อยู่ 40 และแสดงแผ่นตารางหน่วยอยู่ 5 หน่วย ซึ่งแสดงจำนวนเป็น 45 ดังนั้นเราจะเขียนตัวเลขแสดงจำนวน 45 ได้ดังนี้ค่ะ 45 ตัวเลข Hindu Arabic 45 ตัวเลขไทย และคำว่า 45 เราสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอเสือ สระอี ไม้เอก สอเสือ สระอิ บอใบไม้ หอหีบ สระอา ไม้โท อ่านว่า 45 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่าจำนวนนับใช้บอกจำนวนสิ่งของต่างๆ และตัวเลขเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้เขียนแทนจำนวนการอ่าน และการเขียนแสดงจำนวนค่ะ ซึ่งเราสามารถเขียนแทนด้วยตัวเลข Hindu Arabic ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณหญิงก็มีการบ้านมาให้นักเรียนได้ฝึกทำกันด้วยนะคะ นักเรียนสามารถทำการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์ หน้า 23 ถึงหน้า 25 ได้เลยค่ะ ส่วนนักเรียนส่วนการศึกษา IP นะคะ นักเรียนสามารถทำการบ้านลงในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ หน้า 13 ถึง 15 ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณหญิงขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ